สวัสดีครับ เช้าวันที่ 10 กันยายน 2568 วันนี้อยู่ที่สวน พี่น้อมทุเรียนโอโซนลานสกา ภายใต้การดูแลของครูวัดครูเกษตรสวนทุเรียนอินทรีย์ 100% นะครับวันนี้พี่น้องมาดูนะครับเราฉีดระยะห่างแย่ไม้ นะครับเพื่อต้องการที่จะต้องการเพลียแหลนอนกับตัวที่หนึ่งที่เราใช้ก็คือตัว BTA นะครับ BTA อันที่สอง นะครับเราก็ใช้เมตาไล นะครับเมตาไลคือยาเพลีย นะครับ BTA คือยานอน แล้วกวนอะไรไปในนั้น
จินเบกขยายเชื้อครับ
เจนแบ็กก็คือยารานะครับขยายเชื้อพันเปลือ
ขยายเชื้อ24 ชั่วโมง1 โลต่อน้ำ10
24 ชั่วโมง
ลิตรครับ
1 โลต่อน้ำ10 ลิตร ซึ่งเดี๋ยว10 ลิตรนี้ไปส้มใส่ ทั้งละ2 ลิตร2 ลิตรถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคจะได้เชื้อ24 ชั่วโมง นะครับการสรุปว่ามีในตัวของเจนแบ็กขยายเชื้อ นะครับ10 ลิตร ผสมกับเจนแบ็ก1 กิโล วาย24 ชั่วโมง แล้วเอามาผสมลงในถัง นะครับก็ตัวที่คาดไม่ได้ได้แล้วนี่ตัวนี้
ไข่โจซ่านครับ
ไข่โตซ่านกับกรดอะมิโนใส่ทุกครั้ง
กรดอะมิโน
ถูกไหมใส่ทุกรอบ
ใส่ถูกรอบครับ
สรุปว่าวันนี้นะครับส่วนครูวัดครูเกษตรหรือว่าพี่น้อมนะครับทุเรียนโอโซนลานสกา ในระยะของห้างเยนะครับไม้ ในระยะของหางแย่ไหม นะครับเราเป็นส่วนอินทรีย์พี่น้อง ที่ตัว BTA ตัวเมตาไล นะครับระยะนี้ระยะห่างแย่ไม้ห่างแย่ข้าว ไล่รุน พี่น้อง นี่ครับ ห่างแย่ไม้ หรือว่าหางแย่ขาวนะครับช่วยมาร์กเลยดอก นะครับตอนนี้เราฉีดยาเพลียยาโน่นแล้วนะ เห็นไหมครับ ดอกใหญ่ดอกยาวดอกอ้วน ดอกสมบูรณ์เนี่ยพุดๆนะครับไม่รุดไม่หลวง ชายจุดกู ชีด เมตาไลชีด นะครับเล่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  ห่างเย่ ในลูกกันตัวเดียว ดอกรุ่น สวยมากเลย นะครับ นี่ไล่รุนครับ ลูกสวยมากตีดตีดตีด